บันเทิงมื้อเที่ยง
บันเทิงเชิญแขกวันนี้ค่ะ ยินดีอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะคะ ห้องรับแขกของเราขอต้อนรับค่ะ ศิลปินหมอลำแถวหน้าของเมืองไทยทั้งสามท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อ
นี่นะคะ
ื ม
เป็นกลุ่มศิลปินที่อยู่ในอัลบั้ม
ซุปตาอีสานค่ะ
ซุปตา ค่ะ แนะนำตัวทีละคนดีกว่าเนาะไม่รู้จักเลยใครเป็นใครเนี่
เออ เอ อ
อ๋อ
ย
น้องใหม่หมดเลย คนแรกฮะ
หนูแดงพิมพาพรศิริอาสยามค่ะ
เอ๊ะ
เออตอนนี้ได้ฉายาเป็นสาวใหญ่สีลงคานแล้วพี่บอย
ใช่ใช่ใช่
สาวใหญ่ศรีลงคานค่ะ
พรชัย วรรณศรีอาสยามครับ
เอ
เอ๊ะ
หนุ่มน้อยที่สุดครับผม
หนุ่มน้อย
หนุ่มน้อยที่สุด
หนุ่มน้อยที่สุด
โอ้โห เดี๋ยวว่ากันนะเรื่อง เอ็ม วี เราอ่ะพี่บอลจอย
เนาะ เออ
อ่าและอีกหนึ่งสาวค่ะ
สวัสดีค่ะนุชวิลาวัลย์อาสยามค่
อ่
ค่
ะ
านะฮะทั้งสามท่านนะฮะก็อยู่ในโปรเจกต์พิเศษซุปตาร์อีสานนั่นเอง
ะ ซุปตาอีสาน
ค่ะ
ครับ
นะซึ่งโปรเจกต์นี้เดี๋ยวเรามาพูดกันเจาะลึกแน่นอนเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าแน่นอนอย่างที่บอกว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยเป็นการรวมตัวศิลปินหมอลำอีสานตั้งแต่ยุคอดีต
ครับ ครับ อืม
อ่าแต่หลายคนเรียกร้องและคิดถึง
ใช่
ยุคปัจจุบันรุ่นใหม่ที่หลายๆคนอยากจะเห็นผลงาน
ใช่
นะคะรวมไว้ในอัลบั้มนี้แต่ละคนไม่ธรรมดานะคะเขามีฉายาของเขานะคะ
หรอ
ใช่ หนุ่มใหญ่เสียงอ้อนนี่ฉายาของใครคะ
ของน้องค่ะ
อ่า
อ๋อของน้องพรชัยเหรอคะ
น้องพรชัยค่ะ
น้องพรชัย
หนุ่มใหญ่เสียงอ้อนใช่
ครับผม
เออ
ไหม
หนุ่มใหญ่เสียงอ้อน
ฮะ
นะได้
พรชัย วรรณศรีอา
นี่
เอ้ย
สยาม
เออ
ได้ใช้เทคนิคเสียงอ้อนๆในเพลงเอ่อ
เมีย
อะไรนะคะ
เมียชาว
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 บ้าน
บ้าน
บ้านเออนะได้ได้ได้ใช้ได้ใช้น้ำเสียงอ้อนๆของตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ ใจคงดำเหมือนดังก้นหม้อ
อันแน
เน่
ไม่ธรรมดา อ่าต่อไปฉายาต่อไป
อ่า สาวน้อยสาวน้อยคนนี้ดีกว่า
สาวน้อยค่ะ
สาวน้อย
สาวน้อย
หมอลำสาวเสียงมหัศจรรย์ฉายาใครคะ
อาเสียงดิฉันค่ะ ดิฉันค่ะพิมพาพรศิริอาสยามค่ะสาว
<laughs> พี่หนูแดงเหรอ เสียงมหัศจรรย์
เสียงมหัศจรรย์ค่ะ
ครับ
จังใดฝากพร้อมเด้อพี่น้องเด้อชุดซุปตาอีสาน
ครับ
เอ่อสาวใหญ่สีลงคานเนาะค่ะหนูแดงพิมพาพรศิริเขาบอกว่าสาวใหญ่คือสาวน้อยคือโตหน่อยเท่
พี่หนูแดง
สาวใหญ่คือสาวน้อยคือสาวเรือน้อย
เออยังไงแซวกันเอง
อันอันสุดท้ายนี่ซื้อเลยค่ะซื้อ ว่าเอาค่ะ
จะบอกว่าพี่หนูแดงอยู่ในวงการมานานมาก
ครับ
เราเอ่อหลายๆเพลงที่ผ่านมามันก็ทำให้เรานึกถึงอะไรต่างๆไปแต่ว่าเพลงล่าสุดของพี่เนี่ยมันทำให้กวางนึกถึงอะไรรู้ไหม
นึกถึงอะไรคะ
นึกถึงบันได
บันไดใช่ไหม
<laughs>
เพลงพี่มันน่ารักมากอ่ะขอบันไดแน่
อืม
รู้เลยอ่ะ
เพื่อจะปีนลงมา
อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงได้ไหมคะ
เย้ เย้ต้องแย่ด้วย
โอ้ยมิวสิกวิดีโอเพลงนี้หลายคนชอบมากนะฮะ
เอ
น่ารักนะ
แล้วก็แบบ
อ
เอ็มวีน่ารัก
ว่ากรี๊ดกร๊าดมากฟังฟังเนื้อหาแล้วแบบโอ้โหโดนใจสาวใหญ่เลยพี่หนู
โอ
มี
้
แดง
feedback กลับมายังไงบ้างพี่ มีแบบ
หลายๆท่านนะ
ใครพูดถึง
ครับ
คะบอกว่าฟังเอ่อดู เอ็ม วี แล้วรู้สึกว่าอบอุ่น
อ่
ครับ
เป็นอะไรที่แบบแบบบ้านๆเราจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
า
อืม
เป็น
เออ
ดูแล้วยิ้มตามอ่ะคือแบบมีความสุขด้วยอ่ะ
ค่ะ
คือเหมือนกับวัยเนี้ยคือต้องต้องประมาณว่าอยู่กับลูกกับหลานเอ้ยอยู่เนี้ยไปวัดไปวา
อ่า
ค่ะ
ได้แล้วอะไรเงี้ยแต่
อ่า
เออ
จริงๆแล้วบางครั้งบางอารมณ์ของของของสาวใหญ่เนาะเขา
ครับ
ค่ะ
ก็อยากจะมีหัวใจสีชมพูบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อมีเหงา มีเหงา
ให้มันกระชุ่มกระชว
ให้เขามีความสุขมาก
เอ
ย
ให้โลกเขาสีชมพูบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ เอ
เออนะฮะอ่านี่ก็เป็นรุ่นใหญ่
นะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามาเจาะลึกถึงงานเพลงของแต่ละคนแน่นอนนะคะ
เนาะนะ
แต่อีกหนึ่งสาว
ครับ ครับ
หนึ่งสาวของเราเธอก็มีฉายานะ ลูกทุ่งหมอลำสาวเสียง
ฮะ
เสียงสวรรค์
สวรรค์
เอ
ค่ะ
เออเสียง
อนุชวิลาวัลย์
เสียงสวรรค์จริงๆเออ
อืม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องน้องสาวน้องสาวค่ะมหัศจรรย์แล้วก็สวรรค์
เสียงนางสวรรค์มาก
อ๋อ
เลย น้องสาวหล่า
คิดคิดว่าอนาคตก็คงจะเป็นสาวใหญ่สิลงค่ะ น่าจะได้เป็นสาวใหญ่เหมือนกัน
โอ้แม่คุณ
โปรเจกต์นี้นุชมากับเพลงที่มีชื่อว่า
เอาเวลาใดหลอยไปคบกันค่ะ
อ๋
โอ้โห
นั่นน่ะสิ
เพลงช้าๆ
อ
เออ
ก็หนูว่ามัวแต่
ซึ้งๆค่ะ
เออ
เลี้ยงลูกเทพอะ
เออ
พี่กวาง
หนูก็มัวแต่ดูบอลไทยอะลูกเออ
อ๋อ
เออมัวแต่เลี้ยงลูกเทพ
ก็ก็เพราะว่าหนูที่หนูอยากมีแฟนเป็นนักบอลเพราะว่านักบอลนี่เขาเลี้ยงลูกเก่ง
อ๋อ
อ๋อมีเหตุผล
หนูจะได้ไม่ต้องเลี้ยง
เออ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 
เอากับเขาเอากับนาง นี่หยอดนักบอลกันสดๆผ่านทางรายการ เออพูดถึงกระแสงานเพลงดีกว่านะคะ
ครับ
ของสองท่านพี่หนูแดงกับพี่พรชัยมี เอ็ม วี ออกมาแล้ว
ครับผม
ค่ะ
นะถามถึงคนนู้นเลย เอ็ม วี เขาออกก่อน
ใช
ใช่
่สาวใหญ่ชิลงคารเป็นไงบ้างครับ
เออพี่หนูแดง
ก็กระแสตอบรับรู้สึกว่าดีมากๆนะคะขอบคุณสำหรับทุกเสียงทุกกำลังใจ
อ่า
อืม
ที่ยังมอบให้กับหนูแดงพิมพาพรศิริอาสยามอยู่นะคะ
ครับ
ค่ะ
สาวใหญ่ลงคาเอ็ม วี ออกมาก็รู้สึกว่าเออหลายท่านก็บอกมี feedback กลับมาว่าโอ้น่ารักจังเลยอย่างเงี้ย
อ่
อืม
มีความรู้สึกว่าดูแล้วอบอุ่นบ้านๆเราจริงๆอะไรอย่าง
า ค่ะ
อืม
เงี้ยค่ะ
ก็วิถีชีวิตเป็นอย่างนี้จริงๆในต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
เออแล้วส่วนเนื้อเพลงล่ะคะมีแบบถูกแซวมีอะไรบ้างไหมพี่
ไม่จริง
มีค่ะเขาบอกว่าเมื่อไหร่เอ่อจะลงแล้วหรออะไรเงี้ย
อ่า
อยู่ข้างบนก็ดีแล้วนะอะไรเงี้ย
อ่า สบายดีนะข้างบน
หลายๆท่านก็บอกอะไรเงี้ย
น้องมันก็ดีแล้วนะ
น่ะเย็นดี
อ่าอยู่ข้างบนก็ดีแล้วนะลงทำไมอะไรเงี้ย
เออ
เออ
เออคนในอยากออกข้างนอกอยากเข้าอะไรเงี้ย
อ่า
เออ
เราก็ไม่เข้าจะรู้ได้ไงว่าข้างในเป็นยังไงเนาะพี่เนาะเ
อะไรงั้นแหละ
เออ
ออ
ให้มันรู้ซะก่อนว่าอยากอยู่ไม่อยากอยู่ไม่อยากอยู่ค่อยออกมา
เออ ใช่
เออมันต้องสัมผัสมากใช่ไหม
ใช
เออครั้งหนึ่ง่ในชีวิตนะพี่หนูแดงเนาะ
เอาเลย ค่ะ
เออ
สักครั้งเนาะ
เนาะชื่นใจ
ถูกใจ ถูกใจถูกใจสาวใหญ่
อ่ะ ใช่ครับผม
เออสาวใหญ่ไร้รักโดนใจเพลงนี้กันแน่นอน
อ่าฮะอ่ะส่วนอีกเพลงหนึ่งครับผมอันนี้มิวสิกวิดีโอเพิ่งปล่อยไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองหลายคน
นะ ค่ะ
อ่ะ
ชอบมาก
ครับผม
ตั้งแต่แบบท่อนแรกเลยเพลงท่อนแรกเลยนะเมียชาวบ้าน
เออ
ครับผม
เออ
ฮะเป็นยังไงบ้างครับพี่พรชัยครับ
ก็ถือว่าเป็น มิติใหม่ก็ว่าได้นะครับสำหรับตัวผมเองนะครับ
อืม
เพราะว่าผมไม่เคยทำงานกับมืออาชีพขนาดนี้
ครับ
แล้วก็ถือว่าทีมงานเราสุดยอดมากนะครับ
ค่ะ โอ้ยแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
ผู้ใหญ่ทุกคนนะครับ
อาสยามไม่ธรรมดา
ถือว่าทำงานเชื่อมั่นเลยนะครับ
นั่น
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ถือว่าออกไปได้ไม่กี่วันเองวันที่ สามสิบ ที่เราเริ่ม on air ออกไปเนาะแล้วก็
ครับ
ค่ะ
วันนี้ก็แค่ไม่กี่วันก็น่าจะยอด YouTube ยอดวิวก็กำลัง
ขึ้นเลย
ค่ะ
กำลังขึ้นนะคะ
ขึ้นขยับ
ขึ้นขยับเรื่อย
แต่คนพูดถึงมิวสิกวิดีโอเพลงของพี่เยอะมากเลยนะ
อ่าก็บางคนก็ถามว่า
ๆน่ารัก
เอ้ย มันอย่างนั้นจริงเหรอ
เออ
เออ
เอ้ยแล้วทำไมตาจอมนี่มัน
อืม
ไม่ดูอะไรเลย ไม่รู้ตาม้าตาเรือเลยเหรอ
แต่จอนี่มันซื่อบื้อจังเลยนะพระเอกเอ็มวี
อืม เอาคนซื่อบื้อมันก็มีเนาะเออ
เนี่ย เออ
แต่ว่าน้องน้ำหวานนี่มันร้ายจริงๆ
เออ
เออเห็นไหม
แล้วก็สวยมากและเล่นดีด้วยนะ
เออ
น่ารักเนาะ
เออ
เออ
ธรรมดาคนนี้ถือว่าโอ
ค่ะ
เออ
เคครับเป็นเป็น
น้องวีน่ารัก
เออหลายคนก็ชื่นชอบ
สีสันที่สุดยอดมากนะครับ
แต่สุดท้ายก็เหมือนหักมุม
ใช่ครับก็คือทำให้รู้ว่าอ่าของของเขาไม่ใช่ของของเราถึงจะรักถึงจะชอบขนาดไหน
ครับ
เราก็อย่าไปทำผิดศีลธรรม มันก็เหมือนกับว่ามีมีนัยยะซ่อนเร้นมีคุณธรรมอยู่ในตรงนั้น
ค่ะ
ครับ
แสดงว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่สุดยอดอ่า
อ่าถึงมีศีลธรรม
เขาแต่เขาทำให้อียายน้องน้ำหวานนี่กลับใจได้ด้วยนะ
ใช่น้องน้ำหวานก็กลับ
ใช่ครับ
รักก็ได้
ใจได้เร็วมาก
ใช่
รักก็รัก
เหมือนกัน
อะไรนะอะไรนะครับผม
เป็นเมียต้องรักผัว
เออ
ว่า
เพิ่งถูกมันทิ้งมาเมื่อกี้กลับไปรักผัวแล้วว่ะ เออ
เออถือว่าเป็นเพลงน่ารักมากนะคะสมการรอคอยจริงๆสำหรับพรชัยวรรณศรี
เออ ครับ ใช
ครับผม
นะคะภายใต้บ้านใหม่กับเพลงล่าสุดด้วย
่
ครับผม
นะคะ
ครับอ่ะอีกหนึ่งสาวดีกว่าคนนี้ไม่พูดถึงไปแล้วนุชวิลาวัลย์ฮะ
เอ็ม วีเราล่ะเมื่อไหร่จะมา
เออ
รอรอรอเนี่ย
เนี่ยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงก็ใกล้ใกล้จะปล่อยแล้ว
ชื่อเพลงว่าอะไรคะ
เออ
เอาเวลาใดลอยไปคบกันค่ะ
อ
โอ้โหเนื้อืคือ
ม
ชื่อเพลงนี้แบบมันน่าสนใจมากสักท่อนได้ไหมนุช
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ฮะ
เอาเวลาได้ มาแอบลอยไปคบกัน อีกคนนอนงออยู่บ้านอีกคนสำราญลอยกันดีดี
โอ้โห
โอ้ ย
เสียงสวรรค์จริงๆ
จี๊ดเลยอ่ะ
สอนพี่กวางร้องหน่อย
พี่กวางอย่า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 ไม่เอาไม่เอา
ฉันกำลังจะปั่นเสียงเลย
ไม่เอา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 โอ้เนื้อหา
พี่วันชอบสไตล์การร้องของนางที่แบบลอย
เออ เนื้อหายังไงโน้ต
ดูแบบหมดแรงอ่ะผู้ชายไป
นี่ นี่ไม่ใช่ลูกคอนะ
ก็ค่ะ
เออ
ลูกขา
เขย่าค่ะ
เพลงนี้ดูเหมือนว่าแบบแอบไปคบกันปล่อยคนให้นอนโง่อยู่ที่บ้านเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือคือเอ่อเพลงเพลงนี้
ครับ
คือมันเกิดขึ้นที่ร้านลาบ
เออเออเออ
เออ
หนูนั่งทานข้าวกันกับพี่เอลิโออาสยามเป็นคนเขียนเพลงค่ะคือก็
จ้ะ
อ่า
จ้ะ
บอกว่าพี่ หนูพี่แต่งเพลงให้หนูหน่อยหนูชอบชื่อนี้มากเลยเอาเวลาไดลอยไปคบกันเนี่ย
อืม อืม
แล้วเนื้อหาหนู หนูอยากได้เหมือนกับว่าคือเราอยู่ด้วยกันตลอดไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดแต่ไม่รู้ว่าเขาเอาเวลาไหนไปคบกัน
อื
อุ้ยโดนโดนโดนมันโดน
อะไรอย่างเงี้ย
ม
นี่
ใจ
ใช่ค่ะ
มันสังคมสมัย
คนที่
แล้วแล้ว
นี้เลยนะ
มันเก่ง
พี่เอก็นั่งเอ่อแต่งในในสมุดเมนูร้านลาบอะค่ะ
ร้านลาบ
ตรงนั้นเลยเหรอ
ที่แบบว่า บินเออใช่ค่ะเขาแต่งตรงนั้นเลยประมาณ
อืม
ดีดกีตาร์ต้องแตงต้องแตงก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆ
โอ้โห
อืม
ก็ได้เพลงนี้มาเลย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอ
อืมมือ
ซึ่งซึ่ง
้
อาชีพไงพี่
แกไม่ไม่ถนัดเพลงอีสาน แต่ว่าเขาก็ถามว่าเออคำนี้ประมาณไหน
นั่นน่ะสิ
คือแกเป็นคนอีสานนะคะ
เออ
อ๋อ
แกเป็นคนนครพนม แต่ว่าแกจะไม่เก่งคำอีสานเพราะเขาเป็นนักร้องแบบสไตล์นั้นเนาะ
อืม อ่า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 
เออ
เขาก็เอออย่างนี้ได้ไหมแล้วแบบพอเขาแต่งมาแล้วรู้สึกชอบคือแบบ
อืม
อีกคนนอนโง่อยู่บ้าน อีกคนสำราญร้อยกันดีดี
เอ
เออ
ไปถึงขั้นไหน
อ
สวรรค์ชั้นใดแล้วเนาะป่านนี้
โอ้ ยตายแล้วนึก
เออ
โอ้
แบบ
ภาพมา
จินตนาการไปก็ปวดใจ
ใช่ค่ะแล้วน่าสงสารผู้หญิงคนนี้น่าสงสาร
ฮะ
อ๋อนั่นน่ะสิแล้ว
มากค่ะ
เอ็ม วี ถ่ายทำหรือยังคะ
เอามิวสิกวิดีโอตอนนี้เรียบร้อยไปแล้วค่ะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวคงจะได้ปล่อยกัน
ก็คือเพราะว่าวางแผงแล้ววันนี้ได้ดูแน่นอนแต่ว่า
ค่ะ
ครับผม
สำหรับเส้นเรื่องก็เร็วๆนี้ได้ชมกันแน่
แต่ว่าพี่ไม่ได้ขู่นะคะ เอ็ม วี นู้นดีมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เรื่องดีมากค่ะ เอ็ม วี นี้ก็โอ้โหเนื้อหาโดนใจค่ะ
หนู หนูกดดันมาก
อ่า
เอ็ม วี หนูกดดันมากนะคะน้องนุช
ค่ะ กดดันมากหนูเอ่อคือคือเรามั่นใจในในตัวพี่ลูกหยีอยู่แล้ว
อ่
ฮะ
ค่ะ
แต่ว่า
า
เพลงนี้หนูก็บอกหนูบอกพี่ลูกหยีว่าเอ่อเพลงนี้หนูขอเล่นเองนะมันเข้ากับชีวิต
โอ้โหเล่นเองด้วยเหรอตายตายตายละตายละตายละ
โอ้ ย
โอ้จะเล่นเองด้วย
เออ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 
เออ
แต่ที่แน่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็น
จ้ะ
เอ็ม วี ของแดงพิมพาพรศรีอาสยามหรือว่าพรชัยชวนสุพรชัย
พระเจ้าวรรณศรี
อ่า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 เอ๊ะเอ๊ะเพื่อนเอ้ยเซียวเซียวเซียว
พรชัยเองช่วยหน่อยช่วย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
นี่จำท่าจำ
นี่ได้ข่าวว่า
เออ
ได้เลยเหรอ
ให้อภัยสาวใหญ่ให้อภัย
เป็นเพื่อนกัน
เออ
เป็นเพื่อนกัน
ไม่ไม่ให้เขาพูดเองไง
พระชัยวรรณศรีอาสย
คร
แล้วก็
า
ับ
เอ็มวีอยู่ในชุดซุปตา
ม
จ้
อีสานนะคะวัน
ใช่
า
นี้วางแผงแล้วด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
ค่ะ
เออนะ
ค่ะ
จริงๆยังมีศิลปินตัวใหญ่ๆอีกหลายท่านเลย
ฮะ ครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นะคะและแน่นอนค่ะเจ้าของโปรเจกต์นี้นะคะผู้ผุดคิดไอเดียแบบที่โอ้โหสุดยอดขนาดนี้นะคะก็คืออาจารย์โตจรัญ
ครับ อืม ครับ
ครับ
นั่นเอง
ครับผมวันนี้
ผม
นะคะ
อาจารย์โตอยู่ในสายกับเราแล้วครับผมสวัสดีครับอาจารย์โตครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
เอ่
ะ
อมี
สวัสดีครับ
มีโอกาสได้พูดคุยกับอาจารย์โตอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่ถามไม่ได้ค่ะโปรเจกต์นี้กับอัลบั้มนี้ค่ะซุปตาอีสานอาจารย์โตค่ะไอเดียมายังไงคะ
ครับ
คิด คืออย่างนี้ศิลปินที่อีสานศิลปินที่อาสยามนี่มีศิลปินอีสานดังอยู่หลายคนใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ที่ที่โดดเด่นที่ทุกคนรู้จักกันดีมีแมมเทวันมี เดือนเพ็ญอวยพรเอพจนาโอพจนาสนุกสิ่งมากใช่ไหมครับเราก็เลยมีความคิดว่า เออจะน่าจะหาโปรเจกต์พิเศษสักโปรเจกต์หนึ่งแล้วก็ให้ศิลปินเหล่านี้ออกไปพร้อมกัน
ค่ะ
คิดขึ้นมาตอนนั้นก็คือ มันจะต้องให้ครบสิบคนคือสิบคนสิบเพลงแล้วก็คิดต่อไปว่านอกจากที่เรามีอยู่จะเอาใครมาเสริมจะเอาใครมาเพิ่มที่มีศักยภาพ
อือหือ
ดังระดับที่เป็นตำนาน
ครับ
อืม
เรานึกถึงคนที่เคยดังมาแล้วเออ
อืม
อืม
แล้วคนที่ดังปัจจุบันเอ้ยมีใครอะไรไงบ้างพอดีก็ พิมพาประสิริขึ้นมาในหัวเลย
อื
เราเจอกัน
อืม
ม
อยู่บ่อยๆก่อนหน้านี้นะครับเขาเคยโด่งดังระดับประเทศนะครับที่ผ่านมาเป็นตำนานน้ำตาเมียซาอุเนี่ยเมื่อก่อนขายที่คาสเซ็ตเนี่ยเป็นล้านก๊อปปี้เลยทีเดียว
ค่ะ
หายไปนานนะครับเราก็บอกว่าเอ๊ะถ้าถ้าเขากลับมาอีกทีเนี่ยศักยภาพความสามารถหรือว่าแฟนคลับของเขานี่ยังเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าเอามาทำอีกทีน่าจะลงตัวก็ติดต่อกันก็คุยกันนะมีมีพิมพาพรศรีและอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือติ๊กดอกกระโจกปาราพอดี
ครับ
เขาก็เข้ามาหาพอดีเป็นช่วงจังหวะที่
ค่ะ
อืมเขาเองก็ยังมีชื่อเสียงอยู่นะครับเราคิดว่าไม่ยากต่อการที่จะมาต่อยอดแล้วก็จะมีพรชัยอีกคนพรชัยเนี่ยอดีตก็ไม่น้อยหน้าใครเป็นดาวเด่นคนหนึ่งของอีสานในอดีตที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราจะเอาเขามาทำกันอีกทีเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาซึ่งเราก็ตัดสินใจทำหน้าตรงนั้นเพราะฉะนั้นนี่คือรวมสุดยอดของความเป็นศิลปินอีสานล้วนๆเลยนะครับเราอยากจะให้คุณได้สัมผัสทั้งรุ่นรุ่นใหญ่รุ่นกลางและล่าสุดเราก็มีไอเดียขึ้นมาอีกว่าเมื่อเอารุ่นใหญ่มาเราเป็นซุปตาร์อีสานรุ่นใหญ่มาเราน่าจะมีซุปตาร์อีสานรุ่นใหม่ซึ่งเรามีอยู่คนหนึ่งที่น่าสนใจก็คุยกับที่ประชุมก็นำเสนอไปกับ
อืม
บอสของเราก็คือคุณเอสุภาชัยนิรวันถึงจะเอานุชเข้ามาก็ให้เหตุผลว่าเมื่อเรามีรุ่นใหญ่เราควรจะมีรุ่นเล็กนุชเนี่ยเป็นคนที่มีศักยภาพเป็นเด็กใหม่ที่น่าสนใจมากเขาเริ่มต้นจากการเป็นศิลปินในโปงลางซึ่งทำให้เราเห็นความสามารถของเขาทั้งรำทั้งร้องเขาได้หมดเลยนะครับแล้วก็ซิงเกิลที่ออกไปเนี่ยประสบความสำเร็จทุกทุกทุกซิงเกิลและที่พิเศษก็คือหัวใจพิการเนี่ยก็ติดชาร์ตทั้งประเทศก็น่าจะเป็นดาวดวงใหม่เป็นซุปตาดวงใหม่ได้เพราะฉะนั้นเราเลยเอามาเติมเต็มในคำว่าซุปตาอีสานนะครับเพราะว่าได้ทั้งรุ่นเก่าที่มีศักยภาพกลับมาใหม่ได้ทั้งคนที่อยู่ในปัจจุบันนะครับและก็เด็กรุ่นใหม่อย่างอย่างรุ่นเข้ามาเพราะฉะนั้นงานนี้ครบเครื่องจะเป็นเดือนเพ็ญจะเป็นแมนโอเอสมมาตรราชสีมาอีกคนนะครับ
ค่ะ
ครับ
งานนี้ต้องพูดถึงคนนี้ไม่ได้เพราะจิตที่คิดฮอดเนี่ยแค่ปล่อยออกไปเนี่ยแฟนเพลงก็ติดกันตรึมเวที
ใช่
ครับ
ประกวดจะใช้เพลงนี้ประกวดกันค่อนข้างเยอะมากหรือจะเป็นพรชัยเนี่ยก็เป็นอะไรที่แตกต่างจากที่เราเคยฟังนี่คืออีกแนวเพลงหนึ่งของเพลงอีกทางหนึ่งของเพลงที่ที่ที่พรชัยได้ร้องซึ่งอยากจะรู้อยากจะให้รู้ว่าเขามีความสามารถในการที่ร้องเพลงแนวนี้ได้
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ซึ่ง
ขอบคุณ
ครับ
ซึ่งเพื่อชีวิตนี่ทำหน้าที่ได้ดีมาก
ครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ครับ
และโอพจนาอีกคนหนึ่งภาพของเขาก็คือเพลงเร็วเพลงมันเพลงสนุกแต่ในชุดนี้นะครับเขาร้องเพลงช้าได้น่าฟังมากแฟนเจ้าผัวเขาเด้ออยากให้ทุกคนไปพิสูจน์กันนะครับไปซื้อวันนี้นะครับซุปตาอีสานขอนิดนึงนะครับว่าให้ซื้อของแท้จะขอบคุณมากๆในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี่คือของขวัญอันล้ำค่าที่อาสยามทำให้นะครับจะซื้อให้กับตัวคุณเองหรือจะให้กับคนที่คุณรักคุ้มค่าที่สุดซุปตาอีสานฝากไว้ด้วยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ครับผมอ่ะ
ค่ะโอ้วันนี้ขอบคุณอาจารย์โตจรันเนาะ
ครับ
นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบ ขอบคุณมากครับอาจารย์โตคร
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะโหอาจารย์พูดแบบ
ับครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครบเลยเออ
รวมไว้หมดแล้วนะคะ ว่านี่คืออัลบั้มสุดยอดจริงๆ
ครับ
นอกจากเป็นเป็นของขวัญให้กับตัวคุณเองการซื้ออัลบั้มแผ่นแท้มันคือของขวัญของคนทำงาน
อืม ใช่
ของศิลปินของทีมงานทุกท่าน
ใช่
ใช่
ด้วย แล้วราคาของก็ของแท้นะ
ห่างกันนิดเดียวเอง
ต่างกันนิดเดียวแต่คุณภาพเสียงต่างกันมากนะคะ
เออ
ถ้าคุณซื้อของแท้นะ
ครับ ครับหาซื้อได้แล้ววันนี้นะครับผมทั้งซีดีและดีวีดีคาราโอเกะกับซุปตาอีสานนั่นเองครับ
ในความรู้สึกแอบรู้สึกว่า หลาย ๆ คนคิดถึงพี่หนูแดงคิดถึงพี่
ใช่
อืม
พรชัย
ใช่
อืม
ในแบบที่กำลังความคิดถึงมันกำลัง
กำลังดีพอดีเลยอ่ะ
สุด ๆเต็มเต็มเต็มอ่ะ
เออ
แล้ววันนี้มีงานเพลงมาเสิร์ฟพอดีอ่ะมันรู้สึกอิ่มแล้วก็อร่อยมาก
ครับ
ๆกับกับอัลบั้มนี้รวมถึงงานเพลงอื่น
อืม
ๆ ด้วยนะคะ
ครับผม
ยังไงก็ก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะคะซุปตาร์อีสานนะคะ
นะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้วางแผงแล้วนะคะเป็นวันแรกนะคะ
จ้ะ
อืม
ยังไงก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะก็ยังคิดถึงเราเราก็คิดถึงเหมือนกันนะคะคิดถึงทุกคนเลยนะคะนานๆได้มีซิงเกิลมีอัลบั้มมาฝากนะคะยังไงก็ฝากด้วยกันแล้วกัน
ครับ ครับ ครับแล้วก็
เป็น
อืม
เพลง
เลิกงามยามดีวันนี้
ใช่แล้วก็เพลงพี่หนูแดงด้วยคือเพลง
ค่ะ สาวใหญ่สิลงค้านได้จ่าจังใดฝากเป็นกำลังแรงใจแล้วก็ของอ่าพ่อชัยก็เป็น
เมียชาวบ้าน
โอ้
เออพี่ว่าชัยฝากเพลงนี้หน่อย
ดูปากพรชัยนะคะ
เมียชาวบ้าน
อ่า เออพี่ว่าชัยฝากเพลงนี้หน่อยครับ
ว้าย
เออ นะคะงานเพลงน่ารักน่ารักเพลง
อ่าฝากเพลง
อ่าฝากเพลง
นี้เนาะ
ฝากเพลงพี่
หน่อย
หืม
ฝากเพลงพี่
เอาเลย
ฝากว่าฝากว่าไม่ได้จึงฝากคอย
อ๋ออ๋อโอเคโอ้โห
ยังไม่ตื่น
นิดนึงนิดนึงนิดนึงโทษโทษโทษ
ตื่นหรือยังอ่ะหนึ่งสองสาม
นะครับยังไงก็พรชัย
เริ่ม
วรรณศรีนะครับก็ฝากผลงานเพลงชุดซุปตาอีสานกับงานเพลงเมียชาวบ้านไปด้วยนะครับ
ค่
ครับ
พี่น้องแฟนเพลงทุกท่านนะครับก็คือผมนึกว่าคุณพิมพาพูดเสร็จก็จะจบแล้ว
ะ
อ๋อ
ไง แต่เราก็ไม่รู้ว่าโยนประเด็นนี้ขอโทษทีโทษทีโทษทีนะ
ส่งให้หมดเลย
อ่า
ครับผม
ว่าเป็นยังค่ะเขาเขาสามารถ
ค่ะ
อ่ะขอไม่เป็นไรค่ะเด็กใหม่
นั่นได้เอ้า
เออครับพี่นุชครับพี่นุชครับ
อ่าน้อง น้องนุ่นล่ะครับ
ค่ะสำหรับนุวิลาวัฒน์อาสยามนะคะสำหรับอัลบั้มนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของหนูด้วยนะคะที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับ
อืม
จ้ะ
พี่ๆที่แบบว่าระดับซุปตากันทุกท่านเลยยังไงก็ขอเกาะมาเป็นซุปตาตัวเล็กๆด้วยนะคะในผลงานเพลงที่มีชื่อว่าเอาเวลาใดลอยไปคบกันนะค
เอ
เอ
ะ
อ่
ออ่าพิสูจน์ผลืงาน
อ
ม
นะ
ได้แล้ววันนี้นะครับผมทุกแผงซีดีทั่วประเทศเลยนะครับ
ครับผม
จะบอกว่าเขามี สอง อัลบั้มใหญ่
ใช่
ในตอนนี้ที่ออกใกล้เคียงกัน
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะ ก่อนหน้านี้จะเป็นหมอลำตลาดแตกนะ
สัปดาห์ที่แล้ววางแผงไป
ใช่ค่ะ
ก็เป็นกลุ่มศิลปินหน้าเดิมหน้า
แล้ว
ใช่
คล้ายๆกันนี่แหละ หน้าเดิมๆนี่แหละนะคะ
อ่า อ่า
เป็นแนวหมอลำม่วน
ใช่ค่ะ
ครับผม
สนุกสนาน
ใช่ค่ะอัลบั้มนั้นจะสนุกสนาน
ๆเห็นว่าไปหาอัลบั้ม เห็นว่าไปหาอัลบั้มหมอลำตลาดแตก
หายากมากหายากมากๆนะคะคือคือวันนี้ใครที่แบบว่าตั้งใจจะไปซื้อซีดี อย่าลังเลค่ะถ้าเห็นแล้วรีบซื้อเลยเพราะว่าคือวางแผงตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกใช่ไหมคะเอ่อซุปเอ่ออีสานตลาดแตก
ค่ะ
ครับ
จ้ะ
อีสานตลาดแตกวางแผงตั้งแต่วันที่ยี่สิบหก
หมอลำ
อ้อหมอลำตลาดแตก
หมอลำตาแตกเออ
นี่หนูสับสนมากเลยอยู่หลายอัลบั้ม
ฮอตฮอตไงฮอต
<laughs> อยู่หลายอัลบั้มค่ะก็แบบว่าหาซื้อ ได้เมื่อวันที่หนึ่งนี่เองค่ะคือขายดีมากแล้วแล้วที่แผงนั้นเหลือแค่สองแผ่นแล้วเขาบอกว่าขายดีมาก
ฮะ
ตอนแรกว่าจะเอาแค่แผ่นเดียวกลัวคนอื่นไม่ได้ฟังแต่ว่าอุ้มไม่เอาดีกว่ากลัวไม่มีอีกก็เลยเอามาสอง
อืม เขาเก็บไว้เอง
โอ้
เลย
เออ
หายากจริง
ใช่ค่ะหายากจริงๆแล้วก็
ต้องต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว
วันนี้ต้องรีบเลยค่ะซุปตาอีสานเพราะว่ามีแต่แบบระดับซุปตาจริงๆนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย
อืม
ๆอ่
ค่ะ
คร
า นะคะ
อ้าววางแผงแล้วเนาะ
อ่าวันนี้เรามีประเด็นถามกันมาด้วย
ใช่ครับผมประเด็นที่ถามไปนะครับนะฮะถามชาวบันเทิงมื้อเที่ยงไปนะครับผมว่าคุณอยากเป็นซุปตาคนไหนของเมืองไทยนะฮะอ่าเดี๋ยววันนี้เรามีของมาแจกกันด้วยครับคุณผู้ชมนะครับเป็นของขวัญนะฮะที่ระลึกครับผมจากโปรเจกต์พิเศษซุปตาอีสานนะครับนี่เลย
อ๋อเอาเสียงไว้ก่อนบ่นั่นน่ะ เอาเสียงไว้ก่อนบ่
<laughs>
บ่เสียงบ่เสียง
เป็นโปสเตอร์นะฮะปกอัลบั้มนะครับ
โปสเตอร์
ใช่
ผมนะฮะ
เรายังไม่มีเลยอ่ะ
นี่มอบให้ด้วยเนี่ยเห็นไหมนุชยังไม่มีเลยอ่ะ
นุชบอกว่านุชยังไม่มีเลย
ซุปตาอีสาน
เออ
exclusive สุด
นะคะ
ใช่นะฮะ
ครับผมสุด
นะฮะ
ๆแล้วก็
ยอด
รวมถึงถ้วยชามสังคโลกอันนี้ด้วย
เออ
ไม่ใช่ค่ะ
นะฮะ อ๋อไม่ใช่เหรอ
อันนี้เราว่าว่าจะจะซุกไว้ก่อนนะคะ
กระติบข้าวค่ะ อันนี้เรียกว่ากระติบข้าวพร้อมลายเซ็นนะคะ
โอ
ครับ
นี่อันนี้ของพี่หนูแดงอันนี้
้ย
เออ
ของ
อ่า
ได้ข้าวเหนียว
พี่พรชัยค่ะก็คือว่าเขาเรียกว่าเอ่อพวกเราเป็นศิลปินอีสาน
จ้า
ครับ
อยู่แล้วนะคะยังไงก็ถ้านึกถึงความเป็นอีสานนี่ต้องกระติบข้าวแล้วก็
ครับ ครับ
ครับ
อืม
เวลาหิวหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาค่ะ
เออเปิดได้เลย
<laughs> เปิดได้เลย
ร้อนๆอุ่นๆรออยู่นะฮะ
ใช่ค่ะ
กล่องข้าวน้อย
เออ
กล่องข้าวน้อย
เออ
อ่า
เฉยๆไม่ฆ่าใครนะ
เฉยๆไม่ฆ่าใคร
ไม่ฆ่าใคร
อ่าเลือกมาหนึ่งประเด็นนะครับผมนะฮะเดี๋ยวทีมงานจะเลือกเรามาหนึ่งประเด็นเนาะ
คุณอยากเป็นซุปตาคนไหนของเมืองไทย
ครับผม
ประเด็นโดนใจวันนี้นะคะ ได้รับของไปได้แก่
เออ
มาเล ย ได้แก่ข้อความนี้ค่ะ อยากเป็นซุปตาคนไหนก็ได้
ซุปตาคนไหนก็ได้อืม
ที่เป็นคนดีและน่ารัก
ว้
อ่
ค่ะ เออ
าวสุดยอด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 
า ครับใกล้วันพ่อแล้วให้ให้ตัวแทนพี่พี่หนูแดงฝากถึงลูกๆทางบ้านหน่อยดีกว่าฮะวัน
อ่า
ค่ะ
พ่อฮะ
จริงๆวันพ่อนะคะเป็นวันที่อ่าบอกว่าเป็นวันสำคัญของพวกเราชาวไทยทุกคนเลยนะคะแล้วก็เชื่อว่าคุณพ่อหลายๆท่านอยากให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็ลูกทุกท่านเชื่อว่าต้องรักคุณพ่ออยู่แล้วไม่ได้รักแต่วันนี้หรอกค่ะเชื่อว่ารักทุกวันเพียงแค่ว่าบางครั้งอาจจะไม่มีเวลาแต่วันนี้ก็เป็นวันพิเศษให้ท่านเป็นวันที่ห้าธันวานะคะพิเศษท่านนิดนึงนะคะพาท่านไปทานข้าวบ้างทำอะไรพิเศษให้ท่านบ้างให้ท่านรู้สึกว่าโอ้วันนี้เป็นวันพิเศษจริงๆนะคะก็
อืม
อ่า
ขอให้คุณพ่อทั่วประเทศสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
อ่านี
เย่เป็นลูกที่ดี
ใช่อะไรอะพี่
ใช่แล้ววันนี้มี
วันนี้
อะไรอะฮะ
ไม่ได้ฝากแค่แฟนรายการค่ะวันนี้เอาซีดี
มีอะไรฮะ
วีซีดีมาฝากพี่ตั้มกับพี่กวางด้วย
นี่เลย
อ๋อ
ซุปตาอีสานนี่
ขอบคุณมากฮะนี
หนูยังไม่มีค่ะแต่
ของแท้
่
ว่ามาฝากก่อน
ดีมาก
นี่ไหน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 อ๋อ
โอเคครับผมฝาก
เอาฝาก
ขอบคุณ
ให้เลย
เลยนะ
มากฮ
ครับฝากให้เลย
คะ
ะ
เพราะจะหาซื้อยาก
หนูอยู่ตรงนี้
โอ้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 
มากบอกเลย จะบอกว่าใครที่เป็นแฟนๆของศิลปินอีสานนะคะเจออัลบั้มนี้ปุ๊บซื้อปั๊บค่ะ
ครับ
เพราะเดี๋ยวคุณจะเหมือนนุชวิลาวันค่ะ เพราะหาไม่เจอ
หาไม่
ใช่
นะคะ
เจอค่ะ
นะฮะอ่ะ
แล้วหมดทุกแผงจริง
ถูกต้อง
ใช่ค่ะขาย
นะ
ครับผม
ดีมาก
วันนี้วางแผงครั้งแรกนะคะ ทั่วประเทศพร้อมกันเลยนะคะ กับอัลบั้มซุปตาอีสานค่ะ งานเพลงหมอลำอีสานเศร้าเศร้าซึ้งซึ้ง
ครับ
ใช่ค่ะ
โดนใจนะคะ ภายใต้การดูแลงานของอาจารย์โตจรันค่ะ
อืม ครับงานคุณภาพดีอาสยามจัดให้อีกแล้วครับผมทั้ง ซี ดี และ ดี วี ดี คาราโอเกะนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านด้วยแล้วกันนะครับผมพิมพาพรสิริอาสยามพรชัยวรรณศรีอาสยามและนุชวิลาวันอาสยามคร
ครับผม
ขอบคุณค่
ับ
สวัสดีครับ
ะ แหมเวลาน้อยอ่ะ
เอ่ออ่ะ
อ่ะไปฟังเพ ลงนี้ดีกว่านะคะ ที่สาวใหญ่หลายคนบอกว่าเป็นเพลงขอบันได
เออขอบันไดอยากลงแล้วหนาวหนาวจัง
ขอบบันได
เอองานเพลงของพี่หนูแดงพิมพานั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปดูมิวสิกวิดีโอเพลงน่ารักน่ารักเพลงนี้กับวิถีคนไทยค่ะจริงๆนะคะกับเพลงสาวใหญ่สิลงคานพิมพาพรศิริอาสยามค่ะ
ครับ ฮะ
บันเทิงมื้อเที่ยง